สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทัวร์โชว์รูมรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าใหม่ของสุพัฒน์มอเตอร์กาฬสินธุ์นะคะ โชว์รูมใหม่ของเราตั้งอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองสงเปลือยทางเข้าเมืองกาฬสินธุ์บอกเลยว่าเป็นโชว์รูมรถมอเตอร์ไซค์ที่ใหญ่มาก เดินเข้ามาในโชว์รูมนี่คือแอร์เย็นฉ่ำมากนะคะ เพราะมีพี่เซลล์คอยต้อนรับและคอยให้บริการอยู่ ภายในโชว์รูมของเราก็จะมีมุมโชว์รถของน้อง Giorno+ และ Scoopy พร้อมกับมีรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าหลากหลายรุ่นทั้งเล็กและใหญ่ให้เลือกชมเลือกซื้อกันเลยนะคะ ในส่วนของมุมของแถมนะคะ ก็จัดเตรียมให้คุณลูกค้าพร้อมมาก เรียกได้ว่าซื้อรถไปแล้วเนี่ยได้ของแถมจุกๆแน่นอน สุพัฒน์มอเตอร์เรานะคะ ยังมีห้องรับรองลูกค้าที่สะดวกสบายมาก สามารถมองเห็นศูนย์บริการได้เลย และยังมีเครื่องดื่มเย็นชื่นใจพร้อมเสิร์ฟ ไม่ว่าจะเป็นน้ำกระเจี๊ยบ น้ำลำไยเย็นๆ ทั้งกาแฟโอวัลตินเราก็มีนะคะ และถ้าใครปวดเมื่อยตัวนะคะ ก็สามารถนั่งเก้าอี้นวดแสนสบายของเราได้เลย ในส่วนของศูนย์บริการนะคะ เราก็มีช่างผู้ชำนาญงาน พร้อมให้บริการทุกท่าน ไม่ว่าจะซ่อมหนักซ่อมเบาก็เข้ามาได้เลย ตรวจเช็คฟรี 10 รายการ พร้อมอะไหล่แท้จาก Honda ราคาพิเศษสุดๆ มาใช้บริการกันได้เลยนะคะ ที่สุพัฒน์มอเตอร์กาฬสินธุ์ตั้งอยู่ถนนเลี่ยงเมืองสงเปลือย สุพัฒน์มอเตอร์ พร้อมให้บริการค่ะ